안녕 안녕 나는 지수야 ไม่มีตังค่ะ สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมาย้อมสีผมด้วยตัวเองนะคะ โดยการใช้แบบโฟม คือแพรซื้อมาหลายสีมาก อันนี้ซื้อมาจากวัตสันนะคะ แพรก็ได้เปิดโหวตใน Instagram ไป มีให้เลือก สาม สี และผู้ชนะของเราก็คือสีนี้ เป็นสี Rose Gold นะคะ เมนเขาเอง เดี๋ยวจะให้ดูข้างกล่องก่อน อ่ะเดี๋ยวไปให้ดูก่อนว่าผมแพรอยู่เลเวลประมาณแบบอันนี้นะเห็นปะถ้าย้อมออกมา มันก็จะเป็นประมาณนี้ ไม่ค่อยสวยอะไม่ค่อยจะต่างอะไรเท่าไหร่ แพรก็เลยจะกัดสีผมก่อน แต่ว่าเวลากัดสีผมแพรก็จะใช้ตัว primer อันนี้ลงนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นสีผมแพรใช่ไหมสีเข้มนะ ถ้าทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมง ก็น่าจะอ่อนประมาณนี้ แล้วเอามาย้อมประมาณอันกลางไม่ก็อันบน มันก็จะได้สีที่แบบน่าจะสว่างแล้วก็สวย มันก็จะต้องย้อมทั้งหมดสองรอบนะคะ อันนี้ก่อนทำเนี่ยแพรสระผมไว้เมื่อคืนนะคะ สระผมแล้วก็ไม่ได้ใช้ครีมนวดอะไรเลย แค่สระแชมพู แล้วก็ล้างออกแล้วก็ไดร์ผมให้แห้ง แล้วก็รอวันต่อมาก็มาย้อมผมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มจากตรงกลางผมทำเหมือนเดิมเลย กลางผมแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ นี่แล้วตอนนี้ก็ทาครบทั้งหัวแล้วนะคะ เมื่อกี้นาฬิกาดังครบสามสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวมาเช็คสีผมกัน มันก็อ่อนแต่ก็แบบ ยังไม่มากอะ มาแล้วทุกคน อันนี้คือแบบว่าจะเป็นสีที่อยู่ในไฟก่อนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แพรจะให้ดูอีกทีนึง มันออกเป็นแบบแดงแดงส้มๆอะไอผมข้างล่างตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเห็นปะคือมันแบบแพรกัดผมมาเมื่อประมาณปีกว่าๆที่แล้ว แล้วมันก็แบบย้อมเข้มยังไงก็ไม่เข้ม แล้วมันก็อ่อนกว่าชาวบ้านเขาอะข้างบนมันก็เลยจะมีความแบบ สีเข้มกว่า แล้วก็มาดูเรื่องความ ผมเสียผมแห้ง แพรว่ามันก็แห้งขึ้นนิดนึงนะคะ จากตอนแรกๆที่ผมเราก็เสียอยู่แล้ว แต่ว่าเออจะบอกว่า กลิ่นของเขาว่าไม่แรงเลย คือผมอะ ผมหอมมาก 안녕 안녕 나는 지수야 ไม่มีตังค่ะเฮ้ยทำไมรู้สึกว่าวันนี้หน้าใส หน้าใสเพราะคอนซีลเลอร์ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันนะคะ จะเริ่มแล้วนะ จางจิ้งจางจิ้งจางจิ้งจาง <laughs> ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ บีบจนครบ บีบจนมันแบบหมดขวดเกลี้ยงแล้วอะแพรรู้สึกว่ามันเหมือนแบบไม่ค่อยพอไงก็ไม่รู้อะแต่ข้างบนนี่แบบอ่อนแบบอ่อนอ่อนนี่ขนาดแบบเพิ่งลงเสร็จนะทุกคนก็เดี๋ยวแพรจะทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็จะไปล้างออกแล้วเดี๋ยวเรามาดูสีผมกันว่ามันจะ เป็นยังไง นาฬิกาก็เพิ่งดังติ้งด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 ิ้งครบสามสิบนาทีแล้วนะคะเธอตรงเนี้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะเดี๋ยวรีบไปล้างออกดีกว่ากลัวแม่งจะแบบแดงไปมากกว่านี้มาแล้วค่ะและนี่คือ finish look ของผมที่ได้ สิ่งที่ผมคิด และความเป็นจริง ก็ได้เท่านี้นั่นแหละถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ฟอกสีผมซะจนแบบอ่อนแบบอ่อนจะจัดขนาดนั้นอะอะดูปลายผมแพรขนาดปลายผมที่ว่าแบบอ่อนแล้วอะปะมันก็ยังได้แค่ประมาณเท่านี้เหมือนได้เป็นเฉดแบบอันกลางเองอะนี่แพรลง primer มาก่อนด้วยนะคะก็ยังได้แค่นี้ออกน้ำตาลแดงๆอะทุกคน เสียใจอะตอนแรกเราคิดว่ามันจะชมพูกว่านี้ เดี๋ยวมาดูกันเรื่องผมเสียนะคะคืออันเนี้ยตอนที่ไดผมใช่ไหมแพรก็มีการลงน้ำมันของเขาไปนะคะพอลงน้ำมันไปแล้วอะแกผมมันเหมือนแบบสุขภาพดีมากดูดินี่นะคะแพรลงตัวนี้นี่ใช้เกือบหมดแล้วเห็นปะใช้ดีนะทุกคนของยี่ห้อแบรนด์เดียวกันกับไอตัวโฟฟอกสีผมเลยตอนนี้แพรใช้อยู่สองสูตรนะคะมีอันนี้จะเป็นแบบ styling คือแบบเอามาใช้ตอนก่อนก่อนจะม้วนผมอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผมแบบดูพลิ้วดูสวยส่วนอันนี้ก็คือแบบเอาไว้บำรุงผมธรรมดาแต่ว่าวันนี้คือใส่อันนี้นะคะปั๊มไปสี่ทีแล้วก็ชโลมปลายผม ผมมันก็เลยแบบเออดูไม่เสีย แต่ถ้าแบบสระเปล่าๆที่แพรเอามาให้ดูตอนแรกอะ ไม่กวาดเลยเห็นปะก็สรุปว่าผมสีนี้นะคะด้วยงบประมาณไม่ถึง หนึ่งพัน บาทถึงจะไม่ตรงปกแต่ว่า ก็ยังมีความสวยๆแบบ เกาๆอยู่นะแกเกาหลีอ่ะดูดิแม่ ก็ถ้าเกิดใคร อยากลองหรือใครเคยไปลองมาแล้วแล้วมีวิธีการที่ดีกว่านี้คอมเมนต์บอกแพรได้นะคะรอบหน้าแพรจะได้ทำให้ดีกว่านี้คือแพรซื้อมาอีกหลายสีมากเลยถ้าอยากดูอีกก็ก็เดี๋ยวทำให้ดูอีก <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย